สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราครับ
จากแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมปศ1กลุ่ม1ครับ วันนี้เรามาดูงานศึกษาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ครับผมนายบุณพจน์ หอมสุคนธ์
ผมนายธรรมนูญโนริวงศ์
ผมนายอมรเทพ วิไลพัฒน์
วันนี้เราก็อยู่ที่บ้าน ของนายจอร์จโนริวงศ์ บ้านเลขที่6หมู่4ตำบลสิงโตทอง อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
หมู่อะไร
เรามาดูหมู่8ครับ เรามาดูงาน ศึกษาเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านของ นายจอร์จโนริวงศ์ เดี๋ยวเราพาไปชมนะครับในพื้นที่ 30 ไร่นะครับ27 ไร่ก็แบ่งเป็น ทำนานะครับเลข3ไร่เป็น ที่พักอาศัยนะครับเดี๋ยวเชิญไปชมเลยครับ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของบ้านครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีจ้า
นี่คือ นายจอร์จโนริวงศ์ ที่ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับและเป็นเจ้าของ ไร่ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับต้นแบบ อยากถามปู่ว่า เนื้อที่30 ไร่นี้ปู่แบ่งยังไงบ้างครับ
เป็น เนื้อนาครับ27 ไร่
ครับ
นอกจากนั้นก็เป็นพื้นที่บ้านเหลือจากพื้นที่อีก3 ไร่เหลือจากพื้นที่บ้านแล้วก็ปลูก สวนเป็น พวกพริกมะนาวต้นกล้วย มะพร้าวมะม่วง หลายๆอย่าง
และอย่างไข่นี่ปู่ใช้เองหรือว่าขายด้วยครับ
พ้นจากเหลือกินแล้วถึงจะได้ขาย
และนานี่ปู่ทำปีละกี่ครั้งครับ
เออปีละ2 ครั้ง
ครับ ก็รอตามฝนเนี่ยปู่
ใช่ตามฝน แล้วอย่างปีเนี้ย จะบอกว่าครั้งเดียวอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าตั้งหลายเดือนแล้วไม่ได้เพิ่งจะเริ่มทำได้ในตอนนี้เองเนี่ย
เดี๋ยวรบกวน ให้ปู่พาชมสวนนะครับ
กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่าง
นี่นะครับ เดี๋ยวเราพามาชมเล้าไก่นะครับ เชิญตามนะคุณอมรเทพนะครับ
ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์
นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่นะครับ
พอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร